มาบอกไม่ยุ่งนะ
สวัสดี FC ทุกท่านเด้อพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนี่แม่กำลังเฮ็ดเวียกอยู่
บอกว่าส่งข่าวไปยุ่ง
นี่แม่ยกเสียหยาบ่โอ้เสียหยารับรางวัลบ่เนาะเสียหญ้ารับโชคก้อนใหญ่
รับสุขใจตอนเย็นวันนี้นะครับ
เมื่อแรงกับเศร้าหายเมื่อยดอก
หาไม่ยง เสียหยามันมาสดๆแอดมินกับมาสายจักหน่อยเพราะว่ายาย
หลายหมองไปหมอง
ยายบ่ค่อยสบายก็ต้องนะฮะเขาห้าน้ำกินยานะครับ
เออแม่น
ขอโทษนะครับจังไหนกับท่านเนาะแม่เนาะเหลืออีกเวลาโดนแท้
โอ้ย มื้อเช้านี่มาเป็นสิบ
ครับ
ฮะ
โอ้
มีคนมาหาเจ้าบ่
อยู่เฮือน
ครับ
อ๋อ
แสดงว่ามาหน้าสายกันบ่ครับ
ไปค่ะ ที่มาเป็นซิปเพราะว่า
ก็บ่ช่วยแล้วมันหนักเข้ามาตั้งแต่หกโมง
บ่
บ่แมนเขา
เช้าก็มาแต่
ครับ
เจ้ามาเพราะว่าเขาเฮาบ่ลงจากเถือ เขาเจ้าก็เลยไปนำหอดเฮือน
เมียน
เขาก็ถามถามถามตัวได้แม่ตัวได้แม่
เห็นบ่ล่ะ
ครับ
จังว่าพันจังสิเด้อเมื่อคืนหนักซื้อแล้ว
นี่ ครับซื้อแล้วจัดไว้แล้วเรียบ
พันเพิ่นบ่ได้บอกเป็นโตเลย
ครับ
เป็นผู้เฒ่าเก่าผมเอาผ้าแดงเขียนหัวยกผมขึ้น
ครับมวยผม
ห้อยผมผ้าผูกสีแดงเพิ่นถามว่า
ครับ ถามมาจากไหนครับ
ถามว่านำพ่อใหญ่เวท
เพิ่นถามมาจากไหน
เพิ่นถามว่าเสยยงเพิ่นว่า อันผู้เก่าผมนั่น
อืมครับ
หันได้ลาว่าสันใช้อียงเพิ่นว่า
ไสอีโย่งเพิ่นว่าบ่ ครับ ถามหาแม่
หันได้ลาว่าเอิ้นมาให้แน่ลาว่าเดมามือเพิ่นว่า
ครับ หือ
เดมือมาเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ
เดมือให้หยังสิแต่ว่าบ่ได้กำบ่ได้หยัง เดเงินมาผู้หนึงหลดว่า เพิ่นเอาให้จักบาทละว่าให้สี่บาทข่อยว่า
ครับ
ให้สี่บาทหกเมื่อ
มันสิเป็นจั่งใดล่ะแม่ยงวะ
จักคนละมาเสืออันเก่าสี่เสา
เก้าสี่
เก่าสี่เสา
สี่บาทเงินสี่บาทรัชกาลที่เก้าบ่ครับแม่ยงตีแบบใด
เงินสี่บาท จักตีจังได๋ข้อยก็ตีว่าผู้เฒ่าเงินก็สี่บาท
โอ
อ๋
ข้อยก็มาซื้อ
้ผู้เฒ่า
อ
เก่าสี
เป็นเก้า
่
เก้า
ครับอืม
ผู้เฒ่าเป็นเก้า
จ้า
สี่บาทก็เป็นสี่ตีง่ายๆ
ครับ
ความหมายแม่นั่น
ตีง่ายๆความผันข่อยนะ
ครับครับอืมผมตีบ่ออก
บ่แม่นปริศนาอีหยังแต่ว่าเพิ่นให้จั่งซี้เลยตีจั่งซี้
เพิ่น เพิ่นให้จังสี่ก็เลยตีผู้เฒ่าก็มันเป็นเก่าเงินสี่บาทแต่ว่าบ่ได้กำแบนจังซี่
ค่ะ แม่น เบเอา
แบเอาเลย เอาเอาเอาเพิ่นว่า
เก้าสี่เก้าหาบ่ฮึ
จักตีเอาแน่ผู้ตีเป็นน่ะบ้านนั้น ผู้หนึงเพิ่นว่าจักบาทแล้วเพิ่นเอาให้ว่านี่เด้ข่อยเด้ให้เพิ่นบ่
ค่ะ
โอ้ยสี่บาทเพิ่นว่า
โอ้กันยังว่าสี่อยู่
เขาก็เลยซื้อเก่าสี่เด้อซื้อเอาเด้อเพิ่นก็ตีเอาเลยตีก็ตีเอาโลด
เอาเด้อพี่น้องสี่มาแล้ว สี่เอาซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อสี่สี่
หักซื้อแล้วเสาให้หมด
สี่เก้าเก้าสี่สี่มาแน่
เงินสี่บาท
โอ้สี่บาทพี่น้อง
หากบ่ซื้อหลายดอกว่าสิบบาท
ค่ะ โอ้
เคยซื้อ
นั่นเคยซื้อสิบบาทกับสิบบาท พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากซื้อเพื่อก็ซื้อแน่พี่น้องเอ๋ยเนาะแม่เนาะ
ซื้อตอนนั้นสูงสุด
นี่เด้อพี่น้องสิให้เบิ่งสิบบาทนี่เห็นบ่อีแม่ซื้อบ่แม่นเว้าเอาบ่แม่นเว้าเล่นเด้นี่ แต่ว่ามันโซ่บ่ได้นะโซ่ได้แต่เลขสิบนี่ โซ่ได้แต่เลขสิบพี่น้องเอ๋ยสิบบาท แต่ว่าเลขมื้อนี้นั่นเอาเป็นว่ามือสุดท้ายเด้อพี่น้องอีแม่เพิ่นนี่ อันนี้ซื้อเพิ่มล่ะนี่ ใจใจเลยงวดนี่สามลบแล้วซื้อเลขเนาะแม่เนาะคล้ายๆกับว่ามันแบบว่าเฮากะบ่แม่นว่ามั่นใจคักเนาะ
บ่มั่นใจ
แต่ว่าหากได้กำได้รับได้กิน
ได้กำได้รับอันได้เขาอัน
ได้ของ ค่ะ
ร้านเคยอยู่นี่ลงตำนานไหหวานเนาะ
ว่า
พันวานได้ตั๊กแตนนี่
ค่ะ
ร้านเคยอันนี้เพิ่นว่าเปิดเครื่องเบิ่งตำนานไหนว่าพันได้ตั๊กแตนน้อยหลายก็สร้างสิมีโชคเพิ่นว่า
เอาบ่แม่
ว่า
คันฝันแบบนี้
คันตั๊กแตนเด้
ตามคำทำนาย
อันร้านเคยนั่นมาแม่ใหญ่ก็สิเปิดให้เบิ่งบัด
โอ้ บ่โอ้
เพิ่นก็เลยเปิดให้เบิ่งเพิ่นก็ว่าเลขตำนานตั๊กแตนนั่นเพิ่นให้ว่า
ค่ะ
ห้าเจ็ด
อ๋อทำนาย
แปดศูนย์
ค่ะ
คำนายอันตั๊กแตนอันเพิ่นพันตั๊กแตน
ถ้าไผฝันเกี่ยวตั๊กแตน
จ้า
ตัวเลขที่ได้คือ
แปดแปดแปดหา แล้วก็เจ็ดหา
อ๋อแปดห้าเจ็ดห้า
จ้า
เมื่อนี้บ่ครับสรุป
บ่ทำนายตั๊กแตนร้านเคยเบิ่งให้วานนี่
โอ้ ครับ
เพิ่นเบิ่งกดเบิ่งในอันนั้นเพิ่นลดเบิ่งให้
อืมครับ
เผยพันได้ตั๊กแตนนั่นสิมีโชคมีลาภพันได้หลายก็ได้หลายเพิ่นว่าพันได้น้อยก็ได้น้อยเพิ่นว่า
แจ้งว่าแม่บ่ได้ <coughs> ได้ตัวเดียวเนาะ
ในตัวเดียว ตัวเดียวปีกแดงจึงครึ่งก็ยังว่ามันบ่เห็นโตก็ยัง
ครับ
ค่ะแม่
แล้วเลขตัวเก่ากับคงเดิมใหม่เนาะแม่เนาะ
คงเริ่มใหม่เลย
อ่ะตัวที่เพิ่มเติมเขียนตัวเพิ่มเติมลงไป
คงเดิมไว้ กาเขียนแค่เพิ่มเติมคือสี่เก้าแม่ตีเป็นแบบนั้นเนาะเพิ่นให้สี่เหรียญ
สี่เหรียญ
เป็นเหรียญบาทป่ะแม่
เหรียญบาท
ครับ
สี่เก้าเอาสี่เก้าตัวเดียวให้พี่น้องกลับเอา
เออ
แต่ว่าอย่าลืมกลับด้วยพี่น้องสี่เก้าเก้าสี่เอาง่ายๆซะมือสุดท้ายนี่ล่ะ
เออ จ้า
ก็คือว่าตัวเก่ายังคงไหวบ่แม่
คงเริ่มตัวเก่าบ่เปลี่ยนไปไส
แต่ว่า เพิ่มเติมคือเก้าสี่สี่เก้า
เก้าสี่สี่เก้า
ถ้าผู้ใดว่าหลายก็หยิบเอาจักตัวจักใดก็ได้
เห็ด
เนาะ
แม่
ทอดแล้วเนาะแม่เนาะ
เพราะว่า
แล้วแต่เพิ่นมัก
ครับ
คันว่าไผบ่มีทุนคันไผมีทุนหน่อยคันไผมีทุนหลายก็ให้จับ
จ้า คือยายนี่ก็ซื้อ10บาทอีนี่
อ่ะ
ตัวละห้าบาทสิบบาทเนาะคือแม่ว่าล่ะ
บ่ได้ซื้อหลายได้อีนี่
สี่เก้าว่ะแม่
แมนนะคะ
บ่ตัวซื้อขึ้นซื้อเกินก็บ่ว่าสูงสุดเท่านี้
มาแบบด่วนๆนะครับ เพิ่มเติมนะครับ แม่ตันเพิ่นฝันเมื่อคืน มีผู้เฒ่า
ไม่ใช่แม่ตั้นนะนี่แม่ยง
โอ้ยแม่แม่ยง แม่ยงเพิ่นเก่า <laughs> ฝันว่ามีผู้เฒ่าเก่าผม
น่ะ
โพกหัวสีแดง เอาเงินมาให้สี่บาท ผู้เฒ่า
เป็นเก้า
เป็นเก่าข้อยตี
เป็นเก่า
เอาเงินมาให้
ครับ
เก้าสี่ข้อยซื้อ
สี่บาท
ค่ะ
ครับ
ตัวเลขจับคู่เป็น
นี่เพิ่มเติมนะครับคือสี่เก่านะครับ ชุดเต็มจะเป็นหนึ่งศูนย์ห้านะครับ
ค่ะ
กับหนึ่งห้านะครับ
ค่ะ
อ่ะชอบชุดไหนก็จัดไปด้วยครับเด้ออ่ะมีแค่นี้นะครับ สรุปตัวเลขโค้งสุดท้ายกับแม่ยงเพราะว่าก็เหลืออีกเวลาอีกบ่กี่ชั่วโมงนะครับ
อืม
แม่แม่แม่มากตัวใดมากที่สุดนี่หนึ่งศูนย์หายังคงเก่า
ของเก่า
แม่
อื
แม่จะไกสามโตเลย
ม
เออ
แม่ฝากคือเอาสั้นเลยดีกว่านะแป๊บนึงค่ะโอเค
อ่ะให้เบิ่งชุดเต็มนะครับ
มักแตะโต มักแตะโตนี่ เพราะว่ามันน่ะเลี้ยวเห็นเด็กน้อยนะเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งละกำก็เป็นศูนย์ละหานี่ยัดยืนยันหานี่
ครับ ครับ ครับ
ถ้าแม่นเพิ่นบอกเป็นโตน่ะบ่
อืม
แป๊ก
โอ้ยลูกข้อยแฮงสิซื้อหลาย
ครับ
แต่ว่า
เพิ่นน่ะมาบอกเป็นโต
ค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือฝันล่าสุดที่ FC รอคอยก็คือเพิ่นมาหาแล้วนะคะ เป็นผู้เฒ่ามาหา
จ้า
เนาะแม่
เก่าผมเอาไผ
ค่ะ
ครับ
ดามสีแดงเขียน
ค่ะ
โอ้ข้อยว่า
โอ
เพิ่นถามมาไสๆยงเพิ่นว่า
้
ครับ
ค่ะแม่
ข้อยนี่ยาเอามาแม่พ่อใหญ่เวทว่า
ค่ะ
ไปก็ไปเดมือใส่
อืม
เพิ่นก็เอาเงินนั่นผู้หนึงบัดว่าเพิ่นเอาให้จักเหรียญล่ะเพิ่นว่า
ครับ
สี่บาทข้อยว่า
ครับ
เอาให้สี่บาท
ให้สี่บาท
แม่ถ้าตีอีกลักษณะแบบหนึ่งสี่ศูนย์เลยครับเหรียญบาทกลมๆคล้ายจากศูนย์อ่ะแล้วแต่แม่ตี
แม่
แล้วแต่ข้อยตีเอาเลยข้อยว่าเพราะว่ามันบ่ได้กำนี่นะ
ครับ
แบน
ครับ แบไว้อยู่
แต่ว่าผู้เฒ่าก็เป็นเก่าแล้วเราเลยบ่ให้กำเพราะว่า
ผู้เฒ่าน่ะตีเป็นเก่าเพิ่นบ่ให้กำ
อืม เพราะว่าผู้เฒ่ามันมีเก่าแล้ว
อืม
เจ้าก็เลยเอาเก่า
เก่าสีเลยจ้ะ
สี่กับสี่สี่ก็คือสี่
มาซื้อน้ำนางแจ้วมาจำได้เลขตัวนี้มาแต่ไส
ผู้หญิงกับสี่อีกเด้เนาะ
แม่น
เพิ่นเป็นผู้เฒ่าก็ถึกแล้วเนาะว่าแม่ยงตีถึกแล้วแต่สิว่าเหรียญกับแม่นอยู่อาจจะเป็นหรือว่าเก้าสี่ศูนย์ก็แล้วแต่พี่น้อง
แต่ว่าสี่แน่นอนเนาะครับเนาะ
แล้วแต่ แล้วแต่ตี
อืม
เพราะว่าสี่เหรียญ
สี่เหรียญ
ครับ
เก้าสี่พี่น้องเก้าสี่สี่เก้าหรือว่าอาจจะถ้าถ้าท่านผู้ชมตีเป็นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูโอ้เพิ่นตีมาแล้วนี่ดิ
เพิ่นตีว่าไง
คุณ วะรุณีสี่ศูนย์สี่เก้าสี่สี่
เนี่ยตีคือผมอยู่สี่ศูนย์
อ่าคุณตั๊กแตนบอกว่าเก้าเจ็ดค่ะ แม่นบอกพี่น้อง เขียนเลขกับผิดตลอด <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแม่บอกเก้าสี่เพิ่นเขียนสี่เก้า
บ่แม่นมันหยอกตัวนี้บ่บ่แม่นหยอก
เจ้าบอกเก้าสี่เนาะค่ะ
เก่าเก่าเก่า
อ่าพี่บุญธรรมเขียนเลขผิดตลอด
บ่
FC ว่า
สี่เก้าเก้าสี่
อ่ะพี่น้องก็ให้กลับเอาเนาะแม่เนาะ
กลับเอา
ค่ะ
สี่เก่าเก่าสี่ดิ
ห้าสี่เก้า FC ว่าแม่
โอ
ห้าสี่เก้าว่าสันนะคะพี่น้อง
้ แล้วแต่ผู้สิตี
เขียนลงนี้แล้ว
เขียนลงก็คือเก่าล่ะเก่ากลับเอาคือเก่านั่นแหละ
อืมกลับเอาพี่น้องกะเพิ่นอยากให้ถือเพิ่นก็อาจจะ
ครับ
อื
เขียนผิด อาจจะตัวมันตือคือเก่าหั่นล่ะตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ
ม อืม
มันเอกตัวเดียวกันนะครับผมก็เลยเขียนเป็นครับ
ตัวเดียวกันก็
โศกหมานคือเก่าหั่นล่ะค่ะ มันสิถือเนาะพี่น้อง
เออ
คันมันสิถือเฮ็ดจะได้ก็ห้ามบ่ฟังล่ะพี่น้องถือแน่นอน
เออ คันเพิ่นสิให้นะโอ้ย คือสิบสองคืออันนี้
สิบสองสิบเจ็ดนี่เนาะ
เพิ่นไหนจักให้แม่นอันสิบสองกับสิบสอง
เก้าสี่ห้าเก้าสี่ศูนย์
ครับ
FC ว่าเก้าสี่สี่ประสานคุณสายฝนว่า
อ่ะซอยกันตีด้วยครับด้วยอ่ะสรุปให้ใหม่นะครับ อ่ะเขียนให้เต็มสูตรนะครับ 4994 นะครับอ่ะความฝันเก่า 105 15 นะครับ ความฝันเมื่อคืนสดๆ 4994 นะครับ
นึกว่าเพิ่นสิบ่มาเพิ่นก็มาอยู่เนาะ
มา
อืม
โอ้
มากใจเย็น
บ่ใจเย็นบ่
ใจเย็นเพิ่นแล้วแต่เพิ่นสิคิดให้
อืมโดนโดนบ่ในฝันเมื่อคืนนี่ค่ะ
เพราะว่า มันบ่โดนมาบอกซ้ำนี่ก็เมื่อโลด
โอ
คันเพิ่นสิอันมาเขาอันแล้วก็บ่ไปไปพันปานปานนี้ได้บอกจังสิพวกก็แล้ว
้ แต่ว่างวดนี้ FC สิสับสนอยู่จักหน่อยเพราะว่ามันหลายตัวเนาะ
แม่น
บัดนี้เฮาลดจักเสบางเทื่อนะเฮาคิดเพื่อเขาซื่อๆดอกห้าก่อนมัน17ตัวเดียวมันก็คิด
เอาสิบเจ็ดเออ
นี่นะ แต่ว่างวดนี้พี่น้องก็ให้พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
พิจารณาเอา
จักไผสิมีดวงเด้อไผสิจับตัวใด
จัก
แต่แม่เนี่ยเอาไว้หมดไว้แล้วเนาะค่ะ
ไปหมดแล้ว อันความเพิ่น
ค่ะ
ให้มาให้นี่ก็
ค่ะห้าบาทสิบบาทเองแม่ว่า
ห้าบาทสิบบาท
บ่ได้เอาหลายสิบบาท
<laughs> ซื้อซ้ำนี่
เป็นไรลูกสาวจัดหนักอยู่ครับ
ค่ะ
ลูกสาวไหม?